Story Stand Sound Podcast ที่จะนำเรื่องเล่ามาเล่าสู่กันฟังกับทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับ Story Stand Sound by การ์ตูนชลนิดค่ะ วันนี้นะคะ Story Stand Sound ของเราก็จะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าหญิงร้ายนั่นเองค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณวริธิภาสัตยานุศักกุลค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในส่วนของบทเริ่มเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย เพราะเขาเริ่มต้นด้วยคำนำที่เป็นสุภาษิตสอนหญิงนั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้ผู้เขียนนะคะได้ตั้งคำถามว่า แล้วในประเทศของเรามีหนังสือหรือสุภาษิตที่สอนชายหรือสอนบุรุษกันบ้างหรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหนังสือเล่มนี้ปรับปรุงมาจากวิทยานิพนธ์สาขาประวัติศาสตร์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าน่าสนใจ เพราะเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้จะมาพูดถึงหญิงชั่วในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ และที่ชอบมากๆเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่เวลาเรามองนะคะ อยากให้มองกันแบบนี้ ซึ่งผู้เขียนก็บอกว่า การนำแว่นในของปัจจุบันไปใส่เพื่อมองอดีต ย่อมทำให้ไม่เกิดความเข้าใจต่ออดีต นั่นก็คือถ้าเรานะคะ ไม่ทำความเข้าใจกับอดีตเนี่ย แล้วเอาในส่วนของความคิดในส่วนของบริบทไปมองภาพอดีต จะทำให้เราเนี่ยตัดสินอดีตว่ามันอาจจะแคบลง ทำให้เราไม่เข้าใจว่าทำไมคนในอดีตเขาถึงทำแบบนั้นกันนั่นเองค่ะ แล้วในหนังสือเล่มนี้นะคะก็มี 4 บท ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงบทที่ 1 กัน ก่อนอื่นนะคะก็จะไปแนะนำค่ะว่า 4 บทนี้มีอะไรกันบ้าง โดย 4 บทนะคะที่ไม่รวมบทนำและบทส่งท้าย บทที่ 1 ค่ะ เราจะมาพูดถึงมโนทัศน์เรื่องผู้หญิงของชนชั้นนำในสยาม บทที่ 2 ค่ะ เรียกได้ว่าชื่อค่อนข้างแรงเลย นั่นก็คือ จากความเป็นควายสู่ความเป็นคน บทที่ 3 จะมาพูดถึงหญิงร้ายในสมัยรัชกาลที่ 1 ไปจนถึงรัชกาลที่ 3 ค่ะ และบทที่ 4 นะคะก็จะเป็นเรื่องของหญิงร้ายตั้งแต่รัชกาลที่ 4 ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2477 ค่ะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงบทที่ 1 กัน ในส่วนของบทนำค่ะ ได้กล่าวถึงการตั้งธงในใจค่ะ การตั้งธงในใจเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราตัดสินไปแล้ว ว่าที่มันเกิดอย่างนั้น ก็มันเพราะอย่างนี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของบทนำผู้เขียนค่อนข้างเน้นย้ำเลย ว่าอย่าตั้งธงในใจ หรือสวมแว่นในของปัจจุบันไปมองอดีต เพราะอย่างไรก็ตามนะคะทุกคน ในสิ่งที่เราต้องยอมรับ นั่นก็คือบริบทของแต่ละยุคสมัยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของบทที่1นะคะ ก็จะกล่าวถึงค่านิยมและวัฒนธรรมของชนชั้นนำในสยามค่ะ โดยผู้เขียนนะคะได้เน้นย้ำไปถึงเรื่องของการถูกบดบัง การถูกกดขี่ จนดูเหมือนผู้หญิงเนี่ยเป็นควาย แล้วผู้ชายเนี่ยเป็นคน ซึ่งถ้าพวกเรานะคะลองสังเกตกันดีๆ เราจะเห็นว่าข้อมูลที่เป็นประวัติศาสตร์ของสาวสามัญชนเนี่ยแทบไม่มีเลย ภาพจำหรือข้อมูลที่พวกเรารับรู้กันมาตลอด จะเป็นภาพจำของสตรีที่มีแต่สาวชาววังหรือคนที่เป็นชนชั้นนำเพียงเท่านั้นค่ะ และได้มีการกล่าวถึงสมัยอยุธยาด้วยค่ะ ว่าตอนนั้นนะคะเราได้มีการติดต่อกับชาวต่างชาติในเรื่องของการค้าขาย น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าสายตาของชาวต่างชาติยุคนั้นเนี่ยยังรับรู้ได้ถึงการที่ผู้หญิงชาวสยามถูกกดขี่ แต่ก็แค่บางคนค่ะ และอีกหลายคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ไม่ได้มองเช่นนั้นค่ะ ซึ่งนั่นนะคะปรากฏอยู่ในบันทึกที่น่าสนใจของบาทหลวงที่มาทำหน้าที่มิชชันนารีหรือว่าผู้ที่มาสอนศาสนาค่ะ มีนามว่าช่างปัปติสปาเลกัว ใครที่อยากอ่านบันทึกนี้เพิ่มเติมนะคะ ต้องลองหาเล่าเรื่องกรุงสยามของบาทหลวงคนนี้ดูค่ะ โดยช่างปัปติสนะคะได้กล่าวค่ะว่าหญิงสยามที่ได้รับการปฏิบัติดี บอกนะคะว่าหญิงชาวสยามเนี่ยทุกคนได้รับการปฏิบัติดี แต่ยกเว้นทาสค่ะ แล้วจะยังไง สมัยก่อนทาสเยอะนะเนี่ย ใช่ว่าทุกคนจะได้เป็นชนชั้นนำซะหน่อย เอาล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นักวิชาการบางคนก็ได้มองว่า ในส่วนของด้านเศรษฐกิจและครอบครัว ผู้หญิงเองก็มีอำนาจ แต่สุดท้ายกลับถูกจำกัดสิทธิ์ในด้านของกฎหมายค่ะ และเนื่องจากผู้ชายนะคะ สามารถไปเป็นไพร่พลออกรบได้ แม้ว่าผู้หญิงเองจะเป็นหัวหอกในการปกครองครอบครัว แต่ผู้ชายก็ยังมีความสำคัญมากกว่า โดยเฉพาะสังคมเกษตรกรรมที่จำเป็นต้องใช้แรงงานนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าน่าสนใจตรงที่เราสามารถมองผ่านแว่นของอดีตได้ว่า การที่ผู้ปกครองหรือว่าชนชั้นนำขุนนางหรืออะไรก็ตามเนี่ย มีเมียน้อยหรือว่ามีบ้านเล็กเนี่ยแหละ หรือราชาที่มีนางสนมมากๆ เขามองไว้ว่าอาจจะไม่ใช่เพียงความสนุกส่วนตนค่ะ แต่อาจจะเปรียบเสมือนพระราชาเนี่ยเป็นพระอินทร์ พระอินทร์เนี่ยเขาก็จะมีนางอัปสรเป็นจำนวนพันๆ ซึ่งตรงนี้หมายความว่าอะไร ตรงนี้ก็คือหมายความว่าการที่มีนางสนมก็คือเครื่องมือสนับสนุนด้านการเมืองนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งมีเมียน้อยเยอะ บ้านก็ยิ่งมั่นคง หรือเปล่า อันนี้คือแว่นในส่วนของที่สังคมสมัยก่อนเขามองแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้ามาสมัยนี้เนี่ย ยิ่งมีเมียน้อยเยอะ บ้านน่าจะยิ่ง สั่นไฟไหม้กันแน่นอน อย่างไรก็ตามค่ะทุกคน จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ที่ค่านิยมของตะวันตกเริ่มเข้ามา ซึ่งนั่นก็หมายถึงการถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ ในส่วนของระบบผัวเดียวแต่หลายเมีย เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันไปขัดกับหลักของศาสนาคริสต์ที่ชาวตะวันตกให้ความนับถือนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ชาวตะวันตกจึงเริ่มตั้งคำถามค่ะ ว่าศาสนาพุทธเนี่ยแท้จริงแล้ว วางสตรีเอาไว้ในแบบไหน ตำแหน่งใด บทบาทใดกันแน่ ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะ ว่าในส่วนของประวัติศาสตร์หรือว่าศาสนาเนี่ย เขาก็มีบทบาททั้งหญิงดีและหญิงชั่วให้เราเห็นค่ะ อย่างหญิงดีในศาสนานะคะ เป็นตัวอย่างนะคะก็คือพระแม่ธรณีค่ะ ซึ่งปรากฏตนตั้งแต่ในมหาเวสสันดรชาดก และมีในเรื่องของคุณสมบัติหญิงดีและหญิงชั่ว 7 จำพวกด้วยกัน ที่ปรากฏอยู่ในสุชาตาชาดกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในไตรภูมิพระร่วงก็ได้มีการพรรณนาค่ะ ถึงสตรีนางหนึ่ง มีนามว่านางแก้วค่ะ นางแก้วนะคะ ถือว่าเป็นหญิงดีในอุดมคติเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณ กลิ่นตัว กลิ่นปาก รวมไปถึงแน่นอนค่ะ การปรนนิบัติสามีหรือว่าผัวนั่นเองค่ะ บทบาทต่อมาของผู้หญิงนะคะ ก็คือในด้านของกฎหมายตราสามดวง อันนี้คือบทบาทในประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำของผู้หญิง คือตอนแรกเนี่ยที่เราอ่านว่าผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทในด้านของกฎหมายด้วย เราดีใจมากเลยนะ ว่าเอ้ย อย่างน้อยผู้หญิงในประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในสังคม แต่เมื่ออ่านบรรทัดต่อมาค่ะทุกคน เป็นบทบาทของสตรีก็จริง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย เนื่องจากมูลเหตุว่าหญิงมีชู้ค่ะ โดยเรื่องนะคะ เริ่มมาจากอำแดงป้อมค่ะ ไปเป็นชู้กับนายราชาอัด แล้วอำแดงป้อมเนี่ยมาฟ้องหย่าค่ะ ฟ้องหย่ากับนายบุญศรีผู้เป็นสามีของตน ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีพระเกษมเข้ามาเป็นผู้พิพากษา ถ้าพิพากษากันตามปกติเนี่ยมันก็ดูไม่เป็นอะไรหรอก แต่พระเกษมเนี่ยกลับพิพากษาแบบพูดจาแทะโลมอำแดงป้อมไป เข้าข้างอำแดงป้อมไป แล้วสุดท้ายก็พิพากษาออกมาว่าให้หย่า ซึ่งนายบุญศรีนะคะก็รู้สึกโกรธมาก เพราะว่าแฟนตัวเองหรือว่าเมียตัวเองเนี่ยมีชู้เองแล้วยังมาฟ้องหย่าตัวเอง มาฟ้องหย่าตัวเองก็ไม่เท่าไหร่ ไปดูการพิพากษายังต้องเห็นคนมาแทะโลมเมียตัวเองอีก แล้วสุดท้ายผลก็ออกมาว่าฉันต้องโดนหย่าอีก เอาละสิคะ เป็นใครใครก็โกรธ นายบุญศรีค่ะจึงเข้าไปถวายฎีกาต่อรัชกาลที่1เลย ซึ่งรัชกาลที่1ก็ได้มอบหมายให้มีการตรวจสอบบทกฎหมายค่ะ และมีพระราชวินิจฉัยว่ากฎหมายเก่าเนี่ยมันฟั่นเฟือน จนอาจทำให้มีคนใช้ช่องโหว่เพื่อประโยชน์ส่วนตน จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ชำระกฎหมายให้เกิดความยุติธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลังการชำระกฎหมายตาสามดวงนะคะ ก็ได้มีการกล่าวถึงลักษณะของผู้หญิงค่ะทุกคน โดยกล่าวกันในนามว่า ลักษณะของหญิงแพทยา ซึ่งก็จะได้แก่ หญิงโสเภณี หญิงคนขับคนรำ หญิงที่มีชู้กับชายสองคนขึ้นไป ในวันเดียวกัน ย้ำนะคะ เป็นชู้กับผู้ชายสองคนขึ้นไปในวันเดียวกัน ซึ่งลักษณะของหญิงแพทย์สยาเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่ามีการฟ้องร้องกันขึ้นมาจริงๆ หรือว่ามีการผิดกฎหมายขึ้นมาจริงๆ ชายชู้นะคะ จะไม่ถูกการปรับไหม หรือไม่ถูกการปรับเงิน ก็คือถ้าผู้ชายเนี่ยไปยุ่งกับหญิงโสเภณี หญิงคนขับคนรำ หรือว่าหญิงที่มีชู้กับชายสองคนขึ้นไป ผู้ชายอ่ะคือไม่มีความผิด แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าผู้ชายเนี่ยไปเป็นชายชู้ ก็คือจะถูกปรับไหม หรือว่าถูกปรับเงิน แต่จะไม่มีการย้อนดูว่าผู้ชายคนนี้เป็นชู้กับผู้หญิงมาแล้วกี่คน หรือว่าเป็นชู้มาแล้วกี่ครั้ง แต่ในทางกลับกันค่ะ ผู้หญิงเนี่ยถ้ามีชู้จะมีโทษที่รุนแรงเพิ่มขึ้นตามจำนวนการกระทำตามจำนวนที่มีชู้ โดยในกฎหมายตาสามดวงนะคะ มีทั้งคำว่า หญิงอันร้าย หญิงอันแรง หญิงชั่ว และกฎหมายตราสามดวงเนี่ยก็จะคุ้มครองและรับรองลักษณะของหญิง7ประการ โดยลักษณะของหญิง7ประการเนี่ย ถ้าให้สรุปรวมๆเลย ก็คือจะหมายถึงหญิงที่ยังอยู่ในการปกครองของครอบครัว หรือหญิงที่อยู่ในการปกครองของผู้มีอำนาจ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่ถูกตีตราว่าเป็นหญิงแพทย์สยา จะไม่มีการคุ้มครองใดๆเลย ซึ่งก็นั่นหมายความว่า หากหญิงแพทย์สยาตามที่เขานิยามเอาไว้ ถูกผู้ชายล่วงละเมิด ก็คือจะไม่มีการคุ้มครองหรือว่าทำอะไรเลยนั่นเองค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าคำด่าของสมัยก่อนเนี่ย แรงไม่แพ้สมัยนี้เลย ถึงคำบางคำเนี่ยอาจจะไม่แซ่บเท่าสมัยนี้ แต่ความหมายเนี่ย ซีดไปถึงหัวใจเลยทุกคน อีกาก อันนี้มีตั้งนานแล้วนะคำว่าอีกากเนี่ยไม่ใช่มามีตอนที่เราเล่นเกมกันนะทุกคน คำว่าอีกากเนี่ยมันเป็นคำหยาบสำหรับด่าผู้หญิงที่โง่แล้วชั่ว เพราะเปรียบเสมือนว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นของกาก อีโกง ก็เป็นคำด่าที่ด่าผู้หญิงที่พูดไม่จริง อีฉุยอีแฉก ก็หมายถึง คล้ายๆกับคนที่ใช้สอยเข้าของเงินทองสุรุ่ยสุร่าย เป็นผู้หญิงที่มีนิสัยนักเลงแล้วก็มักง่ายค่ะ มีคำว่าอีชาชั่วด้วยเอาสิ คือคำเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากสมัยนี้มากหรอก อย่างเช่นคำว่าอีตอแหล มาทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่คำว่าอีหน้าเกือก อีหน้าเกือกเนี่ยจะเป็นคำหยาบด่าประจานผู้หญิง เหมือนคำว่าแบบหน้าแข็งไม่มียางอาย เหมือนหนังเกือกหนังรองเท้า อีหน้าด้าน อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง คืออีหน้าด้านเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าหน้าด้านเหมือนส้นเท้าส้นตีน คือมันจะด้านใช่ไหม ตีนของเราอะ จะพูดว่าเท้าก็ไม่ทันละ คำว่าอีเปรตก็มา คือเอาไว้ด่า ผู้หญิงโดยว่าโกรธว่าแบบอีเปรตอีเปรตเหมือนแบบ ชาติกำเนิดเนี่ยต่ำช้ามาก คนตายไปเนี่ย เกิดมาเป็นสัตว์นรกแล้วยังเกิดมาเป็นเปรตอีก มีคำว่าอียักขินีด้วย ก็คือเหมือนด่าผู้หญิงนะคะว่า เหมือนกับ นางยักษ์ร้ายกาจมากินเนื้อมนุษย์ กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารต่ำชาติ คำว่าอีระยำก็ปกติก็เคยได้ยินกันอยู่ อีเสเพล โอ้ย อันนี้ฟังแล้วสบายเลย อีห่าฟัด คำนี้เป็นคำด่านะคะ มีความหมายประมาณว่า เหมือนผีห่า โรคลงราก ก็เป็นคำว่าอีห่าฟัดไป มีอีกคำหนึ่งพูดไม่ได้ก็คือ อีขี้เอส เอส เอส เติมยอยักษ์เข้าไปนะ ก็คือเหมือนแบบว่าประมาณว่า เสียงเน่อเลย ก็คือ คำนี้ประมาณว่าหญิงชั่วที่อยากมีผัวมากๆ อ้าว เดี๋ยวนี้ก็ทุกคนก็อยากมีเปล่า โอเค อย่างที่บอกอย่าเอาแว่นไปมอง สมัยก่อน อีแดกแห้ง เอ้ย คำนี้แปลกมาก เราเพิ่งเคยได้ยิน อีแดกแห้งเนี่ยเป็นคำหยาบเอาไว้ด่าผู้หญิงที่ยังเด็กอยู่ แต่ว่าอยากมีผัว ก็คือ อยากมีผัวตั้งแต่อายุ12อ่ะ คือยังแห้งอยู่ เมนยังไม่มา ก็อยากมีผัวแล้วก็เลยเหมือนกับว่าอีแดกแห้ง อีทิ่มขึ้น ไม่ใช่ อีทิมขึ้น อีทิมขึ้นเป็นคำด่าประจานว่าผู้หญิงอะนอนบนผัว แล้วผัวนอนข้างล่าง <laughs> โทษทีนะทุกคน <laughs> คิดภาพตาม คำว่าอีหน้าเป็น อีหน้าเป็น เป็นคำหยาบด่าประจานผู้หญิง เหมือนประมาณว่า หน้าไม่สลดเลย ต่อให้เป็นหญิงชั่วมาก ชู้หลายผัวก็ยังหัวเราะอยู่เสมอ และชอบคำนี้มากเลยทุกคน คำว่าอีหน้าสด ซึ่งถ้าเป็นสมัยเนี้ย หน้าสดแล้วยังไง ก็แค่ไม่แต่งหน้าหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย คำว่าอีหน้าสดนะคะ เป็นคำหยาบที่ไว้ด่าประจานผู้หญิง ว่าหน้าไม่แห้ง รื่นเริงอยู่เป็นนิจ เช่นหญิงชั่วนั้นก็เหมือนกับ น่าจะหมายถึงหน้าไม่สลด ไม่รู้สึกสลดอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เราเข้าใจนะ อีร้อย ร้อยควยนั่นแหละ ก็คือเอาไว้ด่าผู้หญิงว่า มีผัว100คน คือหญิงใดนะคะ ที่คบกับผู้ชายมากเนี่ย ก็ย่อมเป็นที่อับอายมากเท่านั้น อีร้อยซ้อน แปลว่า เหมือนกับว่ามีผัวอยู่แล้ว แล้วคบผู้ชายอีกเป็นร้อย ซึ่งนั่นก็ไม่แปลกเลยนะคะ จากคำด่าเนี่ยว่าถ้าจากคำด่าพวกเนี้ยกลายเป็นว่าหญิงที่มีชู้มีอะไรกับผู้ชายสองคนขึ้นไปในวันเดียวกันถือว่าเป็นความผิดเนี่ยดูจากคำด่าแล้วก็ดูเบสิกไปเลย นี่นะคะก็เป็นในส่วนของบทแรกค่ะ ที่จะพูดถึงหญิงร้ายนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็คือในกฎหมายตราสามดวงเนี่ยสรุปแล้วบทบาทของผู้หญิง นอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย เพราะว่ามีชู้แล้วเนี่ย บทบาทของผู้หญิงในกฎหมายตราสามดวงก็จะมี3บทบาท3สถานะด้วยกัน นั่นก็คือสถานะของมารดา สถานะของภรรยา และสถานะของลูกสาว ซึ่งบทลงโทษนะคะจะหนักในด้านของภรรยา ถ้ามีชู้ ต่อไปก็รองลงมา ก็จะหนักที่ลูกสาวก็คือหนีตามผู้ชายไป แล้วสุดท้ายค่ะ สถานะสุดท้ายก็คือมารดา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้เสียหาย เพราะว่าลูกสาวเนี่ยมักถูกผู้ชายพาหนีไปนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เป็นในส่วนของบทแรกของหญิงร้ายค่ะ ถ้าใครนะคะอยากฟังต่อว่าแล้วบทที่2จากความเป็นควายสู่ความเป็นคนจะเป็นอย่างไร ก็ขอฝากติดตามใน EP หน้าด้วยนะคะ และถ้าใครนะคะสนใจอยากฟัง Story Stand Sound หรือว่าการ์ตูนกับการบ้านการเมือง ตูนขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และถ้าใครนะคะชอบก็สามารถกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจกับตูนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ EP หน้าค่ะ